สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบน3ตัวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับสถิติก็19งวดติดแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณได้2 4 5เข้าที่เลข4นะครับในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ถือว่าเดินดีมากๆนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก106นะครับ ก็มีท่านผู้ชมขอมานะครับผมขอหลักร้อยบนก่อนนะครับก็เลยลงสูตรนี้ให้ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนที่มันเข้าต่อเราก็ตามกันนะครับตามกันต่อนะครับ ส่วนสูตรไหนที่หลุดไปเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ สูตรนี้นะครับวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักพัน2ครั้งบวก10บนบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1มีตัวเลข3ตัวนะครับเดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ สูตรจะใช้หลักแสนนะครับเลข2บวกหลักหมื่นเลข6บวกหลักพัน2ครั้ง0บวก0ได้0บวก10บนเลข5ตรงนี้บวกนะครับ บวกเลข5บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ8 8 16บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งก็8 8 16บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข3บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข1สูตรจะบวก1คงที่นะครับ บวก1คงที่2บวก6ได้8 8บวก5ได้13 13บวก16นะครับก็เป็น29 29นะครับ มาบวกอีก6 35 35เป็น45 45บวก3 48 48 49 50นะครับ ได้50ได้เลข0เป็นตัวแรกสูตรบวก2บวก1บวก2บวก1 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3ได้0 2 3นะครับดังนั้นในงวดใหม่ วันที่16สิงหาคมนะครับสูตรนี้คำนวณได้0 2 3ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเดินต่อไหมหรือมันจะหลุดนะครับสถิติก็เข้ามา19งวดแล้วนะครับ ในงวดวันที่16นี้จะเป็นงวดที่20หรือไม่ก็ต้องมารอติดตามรับชมนะครับนี่จะเป็นงวดที่20นะครับ19งวดผ่านไปงวดนี้20จะเข้าต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปเทียบดูกับหลักร้อยบนสูตรอื่นนะครับ ในเมื่อลงสูตรหลักร้อยแล้ววันนี้ก็จะลงให้อีกสูตรหนึ่งนะครับมันมีสูตร3ตัวบน8ชุดตรงๆสูตรที่ผมลงให้นะครับ นี่นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรนี้ มันเข้าเฉพาะหลักร้อยนะครับหลัก10หลักหน่วยหลุด หลักร้อยมันยังเดินนะครับนี่หลักร้อยที่คำนวณได้9ก็4 4เข้าที่หลักร้อยบนสูตรนี้ ผมจะคำนวณให้ดูเลยเทียบกันกับสูตร3ตัวเมื่อกี้นะครับจะอยู่ในสูตรที่1นะครับใช้ร้อยบนบวกกัน3ครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5นะครับมาดูสูตรนี้กันเลยนะครับเราจะได้เทียบกันนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับบวกกัน3ครั้ง3 4 12นะครับ ได้12บวกหลักหน่วยบนเลข3บวกหน่วยล่างเลข1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข7บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข6ตัวสุดท้ายบวกเลข1คงที่12บวก3ได้15 15บวก1 16 16นะครับบวก7 23 23บวกอีก8 31 31บวก6 37 37บวก1 38เอานับอีกทีนะ12 3 15 16 16 7 23 23บวก8 31 31เป็น37 38ถูกต้องนะครับได้เลข8ตัวแรก สูตรบวก5นะครับ8บวก5ได้13ได้เลข3ดังนั้น ถ้า ทั้ง2สูตรเราเดี๋ยวผมใส่ตัวเลขไว้ก่อนแล้วกัน ได้8ได้3งวดก่อนเข้าที่เลข4ตัวนี้นะครับ สูตร3ตัวบน8ชุดตรงเข้าเฉพาะ หลักร้อยตัวเดียวหลัก10หลักหน่วยหลุดแต่หลัก10หลักหน่วยงวดใหม่ผมยังไม่คำนวณนะผมคำนวณเฉพาะหลักร้อยให้ดูก่อนนะครับ เอาไว้ผมลงสูตร3ตัวบน8ชุดตรงสูตรใหม่ก่อนเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ ดังนั้นสูตรนี้ได้83เนาะร้อยบน2ตัวได้83สูตร3ตัวได้0 2 3นี่นะครับ0 2 3มีเลข3ที่ตรงกัน นะครับ แต่ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่า จะมา หรือเปล่านะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับผม สูตร หรือใครจะตามสูตรที่เป็น3ตัวสูตรนี้ก็ได้นะ0 2 3นะครับผมยังไม่ได้ไปเทียบดูคู่คี่นะครับถ้าเทียบดูคู่คี่นี่รู้เลยนะครับถ้าเทียบดูคู่คี่นี่รู้เลยเพราะว่าคู่มี2ตัวคี่มีตัวเดียวนะครับ สูตรคู่คี่ร้อยบนของผมมีอยู่นะผมก็ใช้เทียบดู งวดก่อนก็เลือกที่ เลข4ก็ถูกต้องนะครับงวดก่อนผมเลือกเลข4เพราะว่า หลักร้อยบนนะมันเป็นเลขคู่นะครับมันก็เลือกไม่ยากนะงวดก่อนหลักร้อยบนเลขคู่มันจะมีอยู่2กับ4แต่เลข4มันเด่นกว่าเลข2นะครับนี่ผมก็เลยไปเน้นหลักร้อยที่เป็นเลข4มันก็เลยถูกแต่เฉพาะหลักร้อยนะครับหลัก10หลักหน่วย มันสลับกันนะครับมันสลับกัน อ๋อก็ลงให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบสูตรหลักร้อยบนที่ท่านผู้ชมมีนะครับว่า มันตรงกันไหมนะครับมันตรงกันหรือเปล่า ของผมหลักร้อยบนมีสูตร2ตัวกับ3ตัว มันได้83กับ023นะครับแล้วมันชนที่เลข3แต่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกทีนะครับอันนี้คือทำให้ดูก่อนว่าสูตรมันคำนวณได้ตัวเลขนี้นะครับ ก็ เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะเพราะว่ายังมีสูตรใหม่ที่ผมเตรียมไว้อีกหลายสูตรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรไหนที่หลุดไปก็ค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับแนวทางไม่มีใครรู้ว่าสูตรไหนจะมาหรือไม่มานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่เลือกสูตรให้ไม่ค่อยถูกนะครับก็มีถูกบ้างเล็กน้อยนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ